ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งและกดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ วิเคราะห์บอลคู่บิ๊กแมตช์คืนนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นัดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เป็นการพบกันครั้งที่สามในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีม หลังจากที่สองนัดแรกพบกันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมลีก และในคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศ แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะได้สองประตูต่อศูนย์ ไปรอชิงชนะเลิศกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ สถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกของทั้งสองทีม จ่าฝูงทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำคะแนนแล่นฉิว ทิ้งอันดับที่สองเพื่อนบ้านอย่างทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบสบายๆไร้ความกดดัน ด้วยช่องว่างคะแนน สิบสี่ คะแนน ทำให้เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเล่นง่ายเล่นสบายกว่าทีมเยือน ที่ยังต้องมีแรงกดดันในการรักษาอันดับสอง ที่มีช่องว่างจากเลสเตอร์ซิตี้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น ทีมเจ้าบ้านพกสถิติสุดหรู ชนะรวดในทุกรายการ ยี่สิบเอ็ด นัด ไม่แพ้ใครเลยในทุกรายการแล้ว ยี่สิบแปด นัด โดยถ้านับเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พวกเขาชนะรวด สิบห้า นัด ไม่แพ้ใคร สิบเก้า นัดติดต่อกัน ส่วนทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็พกสถิติเก่งนอกบ้านในเกมลีก เพื่อมาเยือนสนามเอติฮัดสเตเดียมในนัดนี้ ด้วยการไม่แพ้ใครในเกมเยือนมาแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด นัดติดต่อกัน ลูกทีมของโอเลกุนนาโซชาเสมอ ศูนย์ศูนย์ มาแล้ว สาม นัดรวด อาจจะผิดหวังที่ปืนฝืด แต่พวกเขาก็เก็บคลีนชีทมาได้ทั้ง สาม นัด ในนัดนี้ทีมของโซชาจะเป็นจะต้องได้ สาม แต้ม เพราะว่าพวกเขาสะดุดมาแล้วหลายนัด โอกาสหลุดจากที่สองค่อนข้างสูง ส่วนทางด้านของเจ้าบ้านจ่าฝูง ถ้าไม่นับเรื่องรักษาสถิติชนะรวดกดดันมากเกินไป เกมนี้ก็เล่นได้ง่ายกว่าทีมเยือนอย่างปีศาจแดงมาก สภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้จะขาดเพียงนาธานอาเก้เพียงแค่รายเดียวเท่านั้น ที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บ นอกนั้นพร้อมลงสนามทั้งหมด โดยแนวรับคาดว่าจะยังคงใช้จอห์นสโตน จับคู่กับรูเบนดีอาส แดนกลางนำทัพโดยเควินเดอบรอย ประสานงานกับโรดิโก้และอิลกายกุนโดกัน ขณะที่แนวรุกจะเป็นสามประสาน ราฮิมสเตอร์ลิง ฟิลโฟเดน และแบร์นาโดซิลวา ความพร้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังไม่มีปอล ป็อกบา จวนมาต้าและฟิลโจน ที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่ ขณะที่ดาวิด ดีเคอาร์เดินทางกลับไปที่สเปน เนื่องจากภรรยาเพิ่งจะคลอดลูกสาว โดยในแนวรับคาดว่าจะใช้วิกตอร์ลินเดเลิฟ จับคู่กับแฮร์รี่แม็กควาย ส่วนแดนกลางจะเป็นสกอตแม็กโทมิเน่ ประสานงานกับเฟร็ด ส่วนแนวรุกจะใช้บรูโน่ แฟร์นันเดส มาคัสแรดฟอร์ด และแดเนียลเจมส์ คอยปั้นเกมอยู่ด้านหลังเอดิสันคาวานี่ โดยคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมมีดังนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ผู้รักษาประตูเอเดซอน โมราเลส กองหลังคลายวอลเกอร์ จอห์นสโตน รูเบน ดีอาร์ต และคันซาโล กองกลางเควินเดอร์บอย โรดิโก และกุนโดกัน ส่วนสามกองหน้าจะเป็นซิลวา สเตอร์ลิง และโฟเดน ส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผู้รักษาประตูดีนแฮนเดอร์สัน กองหลังวันบิสซากา ลินเดเลิฟ แม็กควาย ชอ กองกลางแม็กโทมิเน่ เฟร็ด เจมส์ แฟร์นันเดส และแรดฟอร์ด ส่วนกองหน้าตัวเป้าจะเป็นคาวานี่ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะรวดทั้ง ห้า นัด ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ สอง เสมอ สาม บทวิเคราะห์ในเกมนี้ เกมนี้เป็นการแข่งขันที่สนามเอติฮัดสเตเดียม ฟอร์มการเล่นของทีมเจ้าถิ่นอย่างเรือใบสีฟ้านั้นเรียกได้ว่าสุดยอด พวกเขาชนะรวดต่อเนื่องโดยไม่มีทีมไหนที่จะสามารถปราบพวกเขาได้ เรียกได้ว่าแทบจะการันตีตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ไปแล้ว ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น ฟอร์ม สาม นัดหลังสุดพวกเขาเสมอ ศูนย์ศูนย์ รวดมาทั้ง สาม นัด เชื่อว่าในนัดนี้พวกเขาจะมีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะคู่แข่งร่วมเมืองให้ได้ เพื่อหวังที่จะรักษาอันดับที่สองของตารางคะแนนเอาไว้ เนื่องจากเลสเตอร์ซิตี้นั้นตามหลังอยู่เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้น จึงคาดว่าในเกมนี้จะมีการเปิดเกมบุกแลกกันสนุก และผลน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง